บ้าง นี่คือพิซซ่าแช่แข็งสำหรับคุณหนูสุดรวยจูลี่ และพิซซ่าของคนรวยฟีบี มันก็ดูดีมาก ส่วนพิซซ่าของทีน่ามันดูแพงเป็นล้านเลย สุดยอดกลิ่นหรูหราด้วย ดูเหมือนว่าทีน่าจะไม่ถูกใจสิ่งนี้นะ ทีน่าถ้าเป็นฉันฉันจะไม่โยนแบบนั้นเด็ดขาด และมันอร่อยมาก แต่เธอไม่ลองมันด้วยซ้ำ อะไรกันเนี่ย เปลือกหอยมาอยู่ในพิซซ่าได้ยังไงกัน เออ มันดูไม่เห็นน่ากินเลย น่าขยงจริงๆ อะไรกัน ฉันไม่ชอบมันสักนิด ในนี้มีอะไรกินได้บ้างไหมเนี่ย ทุกอย่างไม่มีรสชาติเลย โอ้ ฉันนึกได้แล้ว ฉันต้องการส้อมและก็มีด มันอยู่ในนี้แหละในถุงขยะ ใช่แล้วเจอสักที ฉันสามารถกินได้อย่างคนรวยตอนนี้ ฉันจะกินขอบพิซซ่าอย่างเดียวมันอร่อยที่สุด เพราะที่เหลือมันห่วยมาก นี่มันอร่อยจริงๆ อยากลองไหมล่ะ ไม่เหรอ ฮะ ช่างเถอะ ฉันจะกินให้หมดเลย ครั้งนี้ฉันได้ของที่อร่อยจริงๆ ดีจังเลย โอ้ย น่าขยะแขยงอะ ในที่สุด ตาเธอแล้ว โอ้ฉันรอตั้งนานนะฉันจะกินให้หมดเลย มันน่ากินมาก โอ้ฉันไม่ต้องการขอบแล้วล่ะ เพราะฉันไม่ชอบมัน โอ้อะไรเหรอ อยากกินงั้นเหรอ ก็ได้ ถามจริง โอ้พระเจ้า มันก็แค่ขอบพิซซ่านะ ส่วนฉันจะกินพิซซ่าที่เหลือ มันน่ากินแล้วก็อร่อยมากๆ โอ้สุดยอดไปเลย ฉันกินหมดแล้ว ทิ้งทำไม ฉันจะเก็บกล่องพิซซ่าไว้ มันเอาไว้นอนได้ตอนหนาวๆอ๋อ งั้นตาฉันแล้วใช่ไหมะ โอ้แย่ที่สุด ฉันกินพิซซ่าราคาถูกได้ยังไงเนี่ย แถมแช่แข็งด้วย ฝันร้ายชัดๆเลย
No.
โอ้ย ฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว โอ้จริงด้วย เชฟฉันต้องการความช่วยเหลือเดี๋ยวนี้ ทำให้มันอร่อยด้วยนะคะ ฉันจะจ่ายเงินอย่างงามเลย โอ้ เธอมีพ่อครัวส่วนตัวด้วย ก็ใช่แน่นอนอยู่แล้ว เขาคือพ่อบ้านส่วนตัว ผู้ช่วย คนทำความสะอาดบ้าน และคนทำการบ้านให้ฉัน มาดูกันว่าเขาทำอะไรมาให้ฉัน มันพร้อมแล้วล่ะ โอเค ดูน่ากินขึ้นนิดนึง โอ้ ใช่แล้วล่ะ ใส่ผงทองคำลงไปด้วย ฉันกินได้เท่านั้นแค่ต้องมีสีทอง เอาล่ะ มาลองกัน ฮะ มันก็ดูไม่เลวนะ แต่รสชาติน่าขยะแขยงอยู่ดี คนจนกินเข้าไปได้ยังไงเนี่ย หยุดนะ ฉันจะเป็นคนแรก โอ้มันคือสปาเกตตี้เหรอ ดูธรรมดามาก นี่ทีน่าห้ามกินนะ ก็ได้ฉันจะลองก่อน พาสต้าดูแปลกๆงั้นใช้ส้อมกินขึ้นมา กลิ่นหอมดีนะแล้วรสชาติล่ะ โอ้ก็ไม่เลวเลยและฉันมีความคิดเจ๋งๆแล้วด้วยฉันเติมซอสมะเขือเทศลงไปในสปาเกตตี้สักหน่อยมันต้องอร่อยขึ้นเป็นล้านเท่าแน่ จูลี่เธอทำลายความอยากอาหารของฉันนะด้วยหน้าแย่ๆของเธอน่ะมันอร่อยจะตาย แล้วเข้าหยุดทำหน้าแบบนั้นสักทีนะ ทีน่าหยุดขออาหารได้แล้วด้วย ออกไปนะ มาสำหรับฉันคนเดียวอร่อยจัง เออน่าขยงอะพวกเธอกินไปได้ยังไงกันมันดูแย่แล้วรสชาติต้องแย่กว่านั้นแน่ๆแล้วใครต่อล่ะทีน่า แล้วเข้า ได้เลยฉันได้พาสต้าสุดหรูราคาแพงกับอาหารทะเลอีกแล้วอ่ะน่าขยะแขยงอ่ะไม่นะ ฉันไม่ชอบอ่ะจูลี่กินไปได้ยังไงกันเนี่ยพวกนี้เนี่ย ฉันอยากได้พาสต้าของเธอจริงๆล่ะ ไม่หรอก็ได้มาดูกันว่าเป็นฝันร้ายแบบไหนกัน มันคืออะไรอ่ะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเหรอฝันร้ายชัดๆฉันไม่อยากกินแบบนี้เลยอะฉันไม่เคยกินมาก่อนในชีวิต โอ้ยเธอทำอะไรเนี่ยทำไมทำหน้าแบบนั้นมันคือผลงานชิ้นของการทำอาหารนะ โอ้ไม่นะฉันรู้แล้วต้องทำยังไง ฉันจะจ่ายเธอ นี่มาเปลี่ยนกันไหมทีน่า โอ้แน่นอนฉันเห็นด้วย ใช่แล้วฉันไม่ได้กินบะหมี่สุดโปรดมานานแล้วล่ะ งั้นก็ตกลงใช่ไหมเอามาให้หน่อยสิ โอ้เยี่ยมเลย ตอนนี้ฉันจะได้กินพาสต้ากับอาหารทะเล มันอร่อยเกินบรรยายยายคนจนเอ้ยกินเหมือนหมาป่าที่หิวโหยเลย แล้วนี่คืออะไรเงินเหรอใครต้องการมันกันแน่เอามาเช็ดมือดีกว่า เสร็จแล้ว อะไรอ่ะเงินเหรอไม่มีใครต้องการงั้นฉันจะเก็บมันไว้เองแล้วกันนะ ฉันจะไปซื้อกระเป๋าแล้วก็รองเท้าด้วย อยากรู้จังเลยว่าฉันได้อะไรอ่ะ เฮ้ยนี่เรากันเล่นได้ไง ฮะคนธรรมดากินได้ยังไงมันคืออะไรเนี่ย ต้องกินยังไงล่ะ เอามาให้ฉันสิเดี๋ยวทำให้ดู มันคือกาแฟสำเร็จรูปนะแค่แกะซองแบบนี้แล้วก็เทลงในน้ำ แล้วก็ใส่ปากนิดหน่อยฮะ มันอร่อยมากจากนั้นผสมให้เข้ากันแล้วก็ดื่มได้ ดูสิว่าฉันดูสง่าแค่ไหนนี่คือเครื่องดื่มของเทพเจ้าล่ะ ฟีบี้ส่งให้เธอหน่อยสิ เครื่องดื่มของเทพเจ้างั้นเหรอ กลิ่นมันแย่มากนี่มันฝันร้ายชัดๆเลย รสชาติก็แย่จริงๆฉันไม่เคยลองอะไรแบบนี้มาก่อนฉันไม่กินอีกแล้ว เธอเป็นใครถึงมาบังคับฉันเนี่ย เอาก็ได้จะลองสักหน่อยแต่รู้อะไรไหมเฮ้ นั่นคือดาราฮอลลีวูดดิ โอ้ฉันเห็นไปแล้วดีจังไม่มีใครเห็นนะ อ๋อใช่ฉันดื่มหมดแล้วล่ะตาใครล่ะฟีบี้กินแล้วเข้า ฉันพร้อมอยู่แล้ว แล้วมันคือกาแฟสตาร์บัคส์เจ๋งไปเลยมาลองกัน สุดยอดอร่อยมากๆฉันรักกาแฟแก้วนี้ อร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ แต่ว่าฉันจะลองข้างในด้วย ฉันชอบจัง ทีน่ามองอะไรอะเธอทำให้ฉันไม่อยากกินอาหารจริงๆนะหยุดสักทีเถอะเปิดฝาได้แล้ว ได้เลยด้วยความยินดี โอ้โหเป็นอะไรที่ไม่ธรรมดาจัง แต่ฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนในชีวิตต้องใช้ยังไงล่ะ เอามาส่องน้ำมูกพอดีเลย เอ้ยน่าขยะแขยงอะ ทำไมต้องโมโหขนาดนั้นด้วย โอ้ช็อกโกแลต ฉันชอบช็อกโกแลตนะ มันอร่อยมากๆแล้วมีอะไรอีกนะ ขวดอะไรเนี่ย มันเขียนว่าอบเชย แย่ที่สุดเลยฉันจะไม่ยุ่งกับมันอีกแล้วอะ แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมโอ้กาแฟมันสีทองด้วยเจ๋งใช่ไหมฮะทีน่าฟันของเธอก็เป็นสีทองทุกซี่เลยมันดูแพงเป็นล้านน่ะ ฉันหวังว่าเธอจะประทับใจกาแฟแสนแพงแก้วนี้นะแต่เธอไม่ควรทำแบบนั้นเลยลูกค้ารวยๆไม่ถ่มน้ำลายในร้านอาหารนะเธอต้องดื่มสิ ดีขึ้นเยอะ งั้นไปต่อกันเลย และครั้งนี้พวกเธอได้อะไรกัน โอ้เจ๋งไปเลยมันคือเบอร์เกอร์ ครั้งนี้ฟีบี้โชคไม่ดีเท่าไหร่เบอร์เกอร์ของเธอถูกสุดๆแต่ทีน่าได้เบอร์เกอร์ราคาแพงและมันก็ดูน่าทึ่งมาก ในที่สุดคุณหนูจูลี่ของเราก็ได้อาหารที่เหมาะสมกับเธอแล้วมันคือเบอร์เกอร์สีทอง แต่ว่าทีน่าไม่รอคนอื่นเลยเธอเริ่มแล้วล่ะ เอ้ยน่าขยะแขยง อย่าเข้ามาใกล้ฉันนะชุดฉันเปื้อนหมดแล้วเห็นไหม โอ้แม่จ๋าเธอเป็นสัตว์หรือยังไงกันเนี่ย ไม่มีมารยาทเลยสักนิด ฟีบี้กินเบอร์เกอร์ของเธอได้แล้วนะ
Oh my.
อ๋อด้วยความยินดีฉันหิวมากแต่ข้างในไม่มีอะไรเลยอะ ฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้วแน่นอนฉันมีซอสด้วย เพิ่มลงไปในเบอร์เกอร์เลยมันจะได้อร่อยยิ่งขึ้น ยิ่งเยอะก็ยิ่งอร่อยนะเจ๋งมาก เอาล่ะมาลองกัน สุดยอด อร่อยขึ้นเป็นล้านเท่า เฮ้ยเธอกินเข้าไปได้ยังไงกันนี่มันไร้วัฒนธรรมสุดๆฉันต้องลืมเรื่องนี้ด่วน เธอต้องการอะไรอ๋อตาฉันแล้วในที่สุด ฉันหิวพอดีฉันต้องการความช่วยเหลือ เอาถุงมือมาให้ฉัน แบบทองคำนะในที่สุดออกไปได้แล้ว ต้องการอะไรเงินเหรอก็ได้เอาไปสินายอยากได้เท่าไหร่กัน ทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะ เอาไป$1ก็พอแล้วออกไปจากที่นี่ซะ ได้เวลาที่ฉันต้องกินอาหารแล้วเบอร์เกอร์อันนี้ดูน่าอร่อยอย่างน่าเหลือเชื่อฉันไม่อยากให้มือเลอะด้วย เอาล่ะฉันมีถุงมือสีทองแล้ว และมันน่ากินมาก โอ้สุดยอดไปเลย ฉันขอเริ่มก่อนนะ โอ้พริกแดงอะ โอ้นี่มันเผ็ดสุดๆฉันไม่อยากกินมันเลย แค่นี้ก็เหงื่อแตกแล้วตาเธอ โอ้ฉันได้ขนม Kinder Surprise มันเยี่ยมมากน่ากินมาอร่อยสุดๆแบ่งฉันบ้างไม่กินพริกของเธอสิ โอ้ฉันต้องกินพริกจริงๆอะ มันน่ากลัวมากต่อให้กินกับช็อกโกแลตก็ตาม แต่ว่าถ้าไม่กัดมันล่ะ ใช่แล้วมันก็กินได้
Hey! What?
ไม่แล้วเข้ากัดเข้าไป ก็ได้จะรีบกิน แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับฉันนะ โอ้ตอนนี้ฉันเหมือนกาต้มน้ำร้อนๆเลยกำลังลุกเป็นไฟ
Oh no!
ฉันต้องมองเธอผ่านแว่นสุดพิเศษของฉัน อ๋อฉันเหมือนมังกรพ่นไฟได้ และข้างในฉันก็ลุกเป็นไฟแดงยิ่งกว่าแดง ฉันต้องดื่มอะไรสักอย่างแล้ว โอ้ใช่แบบนี้ค่อยยังชั่ว หมดหรือยังโอ้เยี่ยม แต่ฉันสกปรกหมดเลย ไม่เป็นไรแค่เช็ดก็ออกแล้ว เอาล่ะโอ้ไม่นะ Kinder ของฉันละลายหมดเลยอะ เธอทำอะไรกับ Kinder Surprise ของฉันเนี่ย โอ้จริงด้วยมีของเล่นสงสัยจังว่าอะไรข้างในมาดูกัน และมันคือไข่คินเดอร์เล็กๆฉันชอบมันมากๆเขาน่ารักเหมือนเด็กน้อย ฉันคิดว่ามันต้องอร่อยมากแน่ๆฉันชอบช็อกโกแลตคินเดอร์เล็กๆแบบนี้มาก จุ่มลงไปในช็อกโกแลตให้หนากว่าเดิมขอฉันบ้างสิไม่มีทางนี่มันคือ Kinder Surprise ของฉันใช่มันอร่อยมากแต่เธอไม่เข้าใจหรอก
Hey!
มาเปิดพร้อมกันไหม โอ้น่าสนุกจังเลยเราได้ Pop It งั้นฉันจะลองก่อนฉันได้ Pop It ที่เจ๋งมาก แต่มันทำมาจากอะไรล่ะ
What?
ฉันไม่เข้าใจเลยมันแปลกมาก ต้องลองเล่นดู แต่ว่ามันกดไม่ลงอะสงสัยจังว่าทำไม ฉันกดลงไปแรงมาก โอ้อะไรกันมันเป็นรูเลย แต่ว่ามีกลิ่นหอมมากแถมยังรสชาติดีสุดๆนี่ไม่ใช่ Pop It ธรรมดาแต่มันกินได้ บางทีของฉันอาจจะกินได้เหมือนกัน แต่มันกัดไม่ได้เลยแล้วถ้าด้านนี้ล่ะ เราเข้าใจแล้วนี่มันคือ Pop It ธรรมดา แล้วก็ไม่มีรสชาติด้วย แต่ถ้าฉันจุ่ม Pop It ลงไปในช็อกโกแลตล่ะ นี่มันวิเศษมาก ความหวานของช็อกโกแลตกับเยลลี่มันเข้ากันอย่างสุดๆเลย สุดยอดสวยจังแล้วก็อร่อยด้วย นี่ขอฉันเล็กๆได้ไหมอะนะ แน่นอนว่าไม่ แล้วฉันทำยังไงกับมันดีงั้นมาลองเล่นกันสักหน่อย โอ้แต่ว่าฉันนึกอะไรออกได้แล้วถ้าฉันเทช็อกโกแลตลงไปในแม่พิมพ์นี้แล้วก็เอาไปแช่ในตู้เย็น เยี่ยมเลย ตอนนี้ฉันแค่ต้องรอสักหน่อย แล้วฉันได้ Pop It ช็อกโกแลตที่สวยที่สุด เยี่ยมช็อกโกแลตแช่แข็ง มันเจ๋งมากน่ากินวิเศษไปเลย เอาใช่แล้วก็จุ่มมันในช็อกโกแลตเหลวด้วยนะ แล้วมันจะออกมาเป็นอะไรมันดูกัน มันต้องออกมาเป็นอะไรที่อร่อยแบบเกินบรรยายแน่ ใช่แล้วล่ะดูสิ มันเจ๋งมาก อะไรเหรอทำไมอะให้ฉันมั่งสินะ แน่นอนว่าไม่ เสียใจจังเลยฮะซื้อหมวย Pop It ของเธอ และฉันจะทำอะไรสักอย่าง มันผ่อนคลายมากฉันสามารถเล่นกับมันได้ทั้งวัน มันทั้งวิเศษและก็เพลินจริงๆเฮ้เอา Pop It ของฉันขึ้นมานะ นี่ไม่จะเล่นกับมันนะ เอามาไม่ โอ้มันขาดแล้วทำยังไงดีอะเราทำอะไรลงไปเนี่ย โหเซ็งสุดๆเลยเฮ้ฉันเล่นส่วนนี้ได้อยู่อะ โอ้เจ๋งเธอก็สนุกได้นะ ใช่ฉันเล่นด้วยมันสนุกมาก ฉันจะเปิดก่อนนะ โอ้ไม่ฉันได้ข้าวโพดอะ ต่อให้กินกับช็อกโกแลตมันก็ไม่อร่อยอยู่ดีแล้วของเธอล่ะ ฉันได้ไอศครีม เยี่ยมเลย เธอได้ข้าวโพดแต่ฉันแบ่งไอศครีมให้เธอได้นะอยากได้ไหม เธออยากกินหรือเปล่า อยากสิแน่นอนฉันอยากกิน อ๋อฉันล้อเล่นนะแน่นอนฉันไม่แบ่งไอศครีมให้เธอหรอกแต่ฉันจุ่มมันลงในช็อกโกแลตเดี๋ยวนี้เลย มันต้องเป็นไอศครีมกับช็อกโกแลตมันอร่อยมากๆเจ๋งไปเลยนี่มันอร่อยจริงๆนะต่อไปจะเอามา2 อันแล้วก็จุ่มในช็อกโกแลตพร้อมกัน เยี่ยม อะไรจะดีกว่าไอศครีม1 อันล่ะ ก็ไอศครีมเคลือบช็อกโกแลต2 อันไง นี่มันน่ากินมาก ฉันรักมัน ฉันก็อยากกินเหมือนกันนะ ฉันกินหมดแล้วล่ะแต่ว่ายังเหลืออีกไหม แต่ นี่แบ่งฉันบ้างสิเกิดอะไรขึ้น โอ้ใช่แล้ว แบบนี้แหละฉันสามารถกินไอศครีมสุดท้ายของเธอได้ ส่วนเธอก็แข่งอยู่ตรงนั้นไปนานๆนะส่วนฉันก็ได้ไอศครีมได้ช็อกโกแลตและกินอย่างมีความสุขเลย นี่มันน่ากินมาก นี่มันดีสุดๆเป็นรสชาติที่อร่อยเกินบรรยาย แต่ว่าฉันทำยังไงกับเธอดีอะ เอาล่ะฉันควรละลายเธอ ตอนนี้ได้เวลาที่จะทำมันแล้วเพราะว่าฉันกินหมด โอ๊ยเกิดอะไรขึ้นกับฉันนะ โอ้ไม่นะไอศครีมของฉันอยู่ที่ไหน มันหายไปไหนเธอกินใช่ไหม งั้นตอนนี้กินข้าวโพดเธอซะ
Okay.
แน่นอนฉันกินข้าวโพด ตอนนี้มันดูไม่น่าขยะเท่าไหร่หลังจากกินไอศครีมแสนอร่อยไปแล้วอะ แต่ไม่ล่ะมันยังน่าขยะอยู่ดี แต่ฉันนึกอะไรออกแล้วฉันแค่ต้องเขย่าข้าวโพดแบบนี้ แล้วก็จะได้อะไรนั่นเหรอ ฉันไม่ต้องการมันแล้วแต่มันข้าวโพดสิต้องการ ฉันจะมันให้อร่อยขึ้นแบบไม่เคยเห็นมาก่อนแน่นอน แน่นอนมันจะเป็นป๊อปคอร์นแต่มันไม่ง่ายขนาดนั้นนะ เจ๋งมันเป็นตัวเข้ามาในปากฉันเลยอะ อร่อยมาก และตอนนี้มันจะกลายเป็นอาหารจานเด็ดไม่ใช่แค่ป๊อปคอร์นธรรมดาเท่านั้น เพราะยังมีช็อกโกแลตจากน้ำพุอีกด้วย ใช้กระบวยตักขึ้นมาอย่างระมัดระวังเพื่อไม่ให้ถังเลอะเทอะ และตอนนี้ก็ได้เวลาที่ฉันจะกินป๊อปคอร์นช็อกโกแลตแสนอร่อยแล้ว เยี่ยมมาก อร่อยจัง อะไรเหรอ แบ่งฉันบ้างสิแค่นั้นเดียวก็ได้นะ
Okay.
ฉันจะรับฉันรอรับอยู่แล้วเข้าฉันรออยู่ แล้วเข้า รับนะถ้าเธอรับได้มันก็เป็นของเธอนะ อีกขออีกโอ้ยไม่ยุติธรรมเลย อย่าดึงนะ ป๊อปคอร์นห่อหมดเลยอะ แล้วก็ไม่ได้กินอะไรอีกด้วย ให้ตายเถอะ ตอนนี้ฉันขอเปิดก่อนนะ โอ้ว้าวโคคาโคล่ามันสวยมากแล้วเธอล่ะน่าสนใจจัง เอ้ยมันคือบรอกโคลี่อะน่าขยะแขยงสุดๆไม่อร่อยเลยสักนิด โคคาโคล่าที่รักของฉัน นี่ขอฉันบ้างสินะไม่มีทาง ฉันดื่มเองให้หมดขวดเลย แต่ว่าฉันยังมีช็อกโกแลตด้วย งั้นจะผสมกันกับโค้กและช็อกโกแลตแล้วมันจะได้โค้กและช็อกโกแลต เพราะอะไรก็ไม่รู้อ่ะมันไม่ไหลออกมาจากขวดอ่ะ
Uh-huh.
เอาไม่นะมันหกหมดเลยอะไรกันเนี่ยตอนนี้ฉันสกปรกหมดแล้วอ่ะแต่ว่ามันอร่อยอยู่ดี ใช่มันอร่อยมาก ถ้าฉันระวังให้มากกว่านี้ก็คงจะดีแต่ยังไงก็เจ๋งมาก
Could you please?
ขอฉันสักคำสิได้ไหม ไม่ไม่ไม่กินบรอกโคลีของเธอสิ แค่กินก็น่าขยะแขยงแล้ว บางทีช็อกโกแลตอาจจะช่วยได้ แน่นอนมันเหม็นเขียวอยู่ดียังไงก็ไม่อร่อย ให้ตายเถอะ มันเป็นไปไม่ได้เลย เพราะงั้นฉันกินมากกว่าคำเดียวไม่ได้แล้วไม่พอกันทีขอบคุณฉันอิ่มแล้ว เธอทำแบบนั้นไม่ได้นะรีบกินแล้วเข้า ฉันคงต้องทนกินบรอกโคลีเหม็นๆกับช็อกโกแลตให้หมดสินะ โอ้ให้ตายดูสิ เออมันแย่มากฉันเคี้ยวไม่ไหวแล้ว ฉันไม่อยากกลายเป็นผักเหม็นเขียว โอ้ยฉันรู้สึกแย่ชะมัด เออ เธอตลกจังโอ้ไม่นะฉันจะเป็นลมเพราะกินตดนั่นนะ ใช่มันเพราะบรอกโคลี่อะ